สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Non Channel วันนี้ผมจะมาอะไร
อะไร
มาเสนอเกม
มาร้องไห้ให้ฟังครับ
ฮะ
มาร้องไห้ให้ฟังครับ
<laughs> ไม่ใช่
ผมจะมาเล่าเรื่องหน่วยซิลครับ
มา ไม่มา
วันนี้ผมปลาซิวจะมาเล่าเรื่องหน่วยซิลครับ
<laughs> ไม่
โอ้ อา
หน่วยคอมมานโด
เหรอนึกว่าหน่วยซิลจะหน่วย ปลาซิวจะมาเล่าหน่วยเรื่องหน่วยปลาซิว
ใช่จ้ะ
ปลาซิวจะมาเล่าสวัสดีครับผมปลาซิวจะมาเล่าเรื่องหน่วยซิลครับ <laughs> เอา
ขอเล่านิทานได้ไหมครับ
เล่าได้ครับ
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีไอ้หัวเถิก
อย่าความน้อม
น้ำอยู่คนหนึ่งชอบถล่มเมือง
อืม
นี่ไงครับ นี่ไง
อย่าดึงแขนน้องสิลูก
มันเป็นไข้อยู่นะ
อืม
แล้วทีนี้วันหนึ่งสเปียร์ตันนนก็มาแทง หำมันให้หำแตกแล้วมันก็ร้องไห้เย่เย่
อืม พูดไม่ดี
จบปิดคลิป